เชอรี่จัง
สวัสดีครับผม สวัสดีแม่ๆ ทุกท่านนะครับผม พบกับช่องเชอรี่จังนะครับผม ฟ้าหลังฝน ฟ้าหลังฝน นานแล้วครับ <laughs> หลายวันนะครับ ยังไม่ได้ออกเดินนะครับผม วันนี้ออกเดินแล้ว เดินแล้ว วันนี้เดินแล้วนะครับ อย่างไว อย่างไว ออกเดินหน่อยครับผม ไปเฮ้ย ไปถูต้นไม้ ถูต้นไม้ หลายวันแล้ว รู้สึกคันๆ ไหม <laughs> ไปหาเดินรอบ เดินถูต้นไม้นะ เชอรี่ <laughs> ใครๆ ก็เรียกเชอรี่ เชอรี่ นางสาวออกเดิน วันนี้สวยธรรมชาตินะครับผม ฟ้าหลังฝน ฟ้าหลังฝน หญิงลี่ ถึงแล้วนะครับ ถึงสถานีแรกครับ สถานีแรก <laughs> ถู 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 คัน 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 ฮะ สถานีแรกถึงแล้ว ว้าว ควายคุณตาออกไปไหนนี่ แวะบ้านเนี่ย ฮะ ถู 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 ไม่ได้ออกมาถูหลายวัน มัวแต่ยุ่งอยู่ ระวังไอ้ตะปูติดป้ายแผ่น <laughs> ป้ายหาโฆษณาเด้อ ตีตะปูตามต้นไม้เนี่ย ตีตอกป้ายโฆษณา พอแล้วบ่ สถานีต่อไป เอ๊ะ ควายคุณตาทำไมไม่เข้าคอก มานี่บอกคุณตา ไอ้ยา มานี่เลยเข้าคอกอยู่ มา มา เอ้า นู่นควาย ควายตัวนี้ดุด้วยนะ ควายเนี่ย วิ่งใส่เลยนะ ถอย ถอย ไป ไป ไปทาง ไก่งวงก็น่ากลัวเด้อ นั่น วิ่งเข้าไปยังบนนั้น มันก็จะเข้าไปกิน <laughs> บน บน ได้กินดอกมื้อนี้ ไก่งวงนี่ นั่น บน สถานีสอง เจอเจ้าที่อีกแล้ว อยากคือตูลูเลยแหม ห่าน อันนี้ไก่งวง ไปบน กินแบบมีความกลัวแอบแฝง บน ไผ่ได้น้ำได้ฝนแล้วก็เขียวอยู่ดอก ขยับมา ขยับมา มา บน ออกจากบ้านก็ทำเป็น โอ้ย นี่กล้าออกจากบ้าน <laughs> บนสูง อีก มา ไป เดิน เฮ้อ เดิน กินบ่เต็ม ไป ถูกน้ำฝนเหรอ สถานีต่อไป นั่น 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 นี่ บน ฝนตกทุกวันเลยที่นี่ โอ้ มาจนชุ่มเลย ดีหรอก ข้าว เกษตรกร หาหน่อไม้ดิ มีหน่อไม้ไหม ไม่ใช่เจอแล้วบ่นะ ไม่ใช่เจอแล้วบ่หน่อไม้นะ นั่น ได้แล้ว ได้หนึ่งหน่อ เอาแล้ว ขโมยหน่อไม้เขาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว ขโมยแล้ว ได้หน่ออีก จะได้หน่อไม้เขาอีกแล้ว ขโมย เอ้า โอ้ หน่อเดียวกันนี่ แล้วเลยเนาะ ได้หน่อเดียวนี่ไปเลยเนาะ เว้ย พากินไผ่บนบน ไผ่ก็มีเยอะ ปากก็คาเยอะ เออ ไม่รีบกิน มาวอกแวกแต่กับระแวงหลังระแวงหน้าอยู่นี่ เออ นั่น ทิ้งจ้อย ทิ้งจ้อยบัดนี้ เสียงถอนราก แช่เท้ามาแล้วได้ มาเดินแฉะอีกแล้ว มา ขยับมานี่มา มาก่อนนี้มา จับไปเรื่อยๆ มา กอนี้ กอนี้มา เอา ลวด ลวด ใบอ่อนๆ ดึงมาทาง เอาบน เหยียบดึงออกดีๆ สกปรกถนนเขา ทางเดิน ป้ายสุดท้ายแล้วป่ะ หันหน้ากลับบ้านเลยทีนี้ เอา หาไม่เห็น เออ นั่น โอ้ย ใบงามๆ เลย ใบไผ่ธรรมชาติ โอ้ย เออ รูด รูด ฟ้าหลังฝน ยามเย็นอากาศสบายดีนะครับผม มา มา ยึกยัก ยึกยัก จะถอยไปใส่พุ่น หันหน้ากลับบ้านเลยตอนนี้ มาเร็ว มา ขยับมา มา กินเหมือนไม่ตั้งใจ มา บนนี่ ไปลูดแต่ที่เดิมๆ มันจะมีให้ลูดแต่มันเก่าๆ <laughs> โอ้ย หาที่ใหม่ๆ ให้ลูดบ้างเถอะ ลูดแต่กิ่งเดิมๆ มันจะมีอะไร ก็ลูดไปแล้ว บน ต่ำๆ มันก็ได้ เออ แถวนี้แหละ บน บนเร็วๆๆ เออ นั่นแหละ ใบสวยๆ กิ่งงามๆ อยู่ หากินไผ่จะไม่ได้ไปขโมยหน่อไม้เขามา ติดมือมาฮะ ไป บน ถูอีกต้นใหม่ ถูด้วยกินด้วย เอ้า ถูยังไม่สะใจอยู่ ออกก็ถู เข้าก็ถู ต้นอะไร สะเดา อยู่ตามป่าก็ได้ถูนี่แล้ว คันตรงไหนก็ถู ถู เล่นดินถู จะพาเข้าป่าสักวันอยู่ครับผม <laughs> สักวันจะพาไปป่าดู เปลี่ยนบรรยากาศหน่อย โย เสียงอะไรฮะ ไป หันมา มา หันมาทางนี้ มา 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 ไป บน ทางเข้าบ้านทางไหน บน สูง เออ โอ้ย โอ้ย เบา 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 กิ่งมันจะโน้มลงมาขวางทางเขา เอา ขาหลังก็คัน ปากก็กิน สถานีสุดท้ายเลยเด้อ กลับบ้านได้ ได้ตัดทิ้งแท้ๆ แหละกิ่งนี่ เออ ดีด รูดให้หมด รูดให้หมด <laughs> มาต่อตรงนี้นิดนึงเร็ว กลับบ้านได้เลย คาบ คาบก่อนดึง เออ เออ เหยียบ ฟังดีเนาะ โอ้โหเนี่ย โอ้ย จักเสียงอิหยังฮ้องบัดนี้ เอ้ย เบา เบา นั่น เฮ้ย เหยียบลงไปยัง หักแล้วนะ หักแล้ว หัก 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 ตอมันหลุดออกแล้ว ขวาง ยังไงก็ต้องขวางตัวนี้ บน บน สูง เอิ้น โอ้ย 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 ไม่มีรังผึ้งเลยฮะ บน นะครับผมแม่ๆ เดี๋ยวก็กลับบ้านเลยนะครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแม่ๆ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ